สวัสดีครับ เจอกันกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับ ฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ ครับ บรรยากาศก็ดูชื้นๆนะ ชื้นๆนะครับ นะครับ ก็บรรยากาศดีครับช่วงนี้นะ ครับ เพราะว่า มันร้อนมาหลายวันนะ ร้อนมาหลายวัน ร้อนมาหลายวัน แล้วก็ฝนตก ฝนตกก็ตกไม่เยอะนะครับ ตกไม่เยอะ แต่ก็รู้สึกว่าเย็นเย็นเย็นสบายนะครับ เย็นสบายครับ ก็ข่าวเขาบอกว่าจะตกสองในช่วงวันสองวันนี้นะครับ มันก็ตกมาจริงๆนะครับ ตกมาจริงๆ ก็ถือว่า ก็ถือว่าพยากรณ์อากาศก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับ แม่นอยู่นะครับ เขาบอกว่าฝนจะตกก็ตกจริงๆนะครับ ครับ วันนี้แม่นอยู่นะครับ ก็ดูนกนะครับ ก็บินกันเล่นกันนะครับ เพราะว่ามันมันร้อนมาหลายวันนะ ร้อนมาหลายวัน ร้อนมาหลายวัน ครับพวกนกกระจิบนกอะไรอะนกกระจอกนกกระจิบนกอะไรอะ บินเล่นเล่นอากาศเล่นน้ำฝนนะครับ เล่นน้ำฝนกันอย่างสนุกสนานนะครับ ครับ นกก็มันก็ได้ปลดปล่อยนะ ได้ปลดปล่อยมันก็จะเหมือนเราแหละชอบ อากาศเย็นๆกันมันก็ชอบดีใจกันเล่นนะครับ ครับเล่นกัน ครับ ถ้าเกิดว่าตกเยอะเราก็จะได้ไปหาอึ่งอ่างนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันมันเป็นต้นฤดูฝนนะต้นฤดูฝนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะขึ้นมาน้ำไหลไฟดับขึ้นมาจริงๆอ่ะ อึ่งอ่างมันจะออกนะครับ อึ่งอ่างมันจะออกมาจากใต้ดินนะมันจะออกมาหาน้ำนะครับมาเล่นน้ำฝนมาอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะออกไปจับอึ่งนะครับ ถ้าเผื่อเราก็ได้เยอะเอาเราก็จะได้มาขายด้วยนะครับ ต้นฤดูเงี้ยราคาก็แพงนะอึ่งอ่างอ่ะ ก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะครับอึ่งอ่างนะนะครับ ก็เอามากินด้วยมาขายด้วยนะครับ ถ้าเกิดได้เยอะนะได้เยอะมาขายนะครับ นะครับ ก็ยังรอนะครับ รอให้ฝนตก แต่ว่าฝนแค่นี้มันก็ยังไม่ออกแล้วครับ วันนี้นะครับ ต้องรออีกสักฝนสองฝนรอพายุเข้าใหญ่ๆอีกสักหน่อยนึงนะครับ มันก็อึ่งอ่างมันจะออกนะครับอ่างมันจะออกครับ มาดูข้าวโพดครับข้าวโพด ข้าวโพดฤดูแล้งนะครับ ก็ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับ ออกฝักใหญ่แล้วนะครับ เนี่ย บีบๆอยู่นี่แข็งๆแล้ว มันก็เริ่มที่จะ มีแกนมีอะไรออกมาข้างในแล้วมันจะออกมาเล็ดแล้วนะครับ นี่นะ เนี่ย ใกล้แล้วใกล้ที่จะ ใกล้จะได้ผลผลิตแล้วนะครับข้าวโพดฤดูแล้งนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะ กะด้วยสายตานะก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยว แต่ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ เอาแน่นอนไม่ได้ครับ ปลูกอย่างเดียวครับเกษตรกรอย่าไปคิดเรื่องราคานะครับ เราเอาให้ดีๆไว้ก่อนนะครับ ราคาก็ห้าหกบาทไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่า สี่บาท แปดบาทหรืออะไรไม่รู้นะครับ แล้วแต่เขาจะให้เรานะ เราเกษตรกรมีหน้าที่ปลูกก็ปลูกไปนะครับ ก็ค่อยเอาไปขายให้เท่าไหร่ก็เอานะครับ ครับเราขอให้เราทำให้ดีๆแล้วกันนะครับทำให้ดีๆนะครับ หน้าที่เรามีแค่นี้นะครับนะครับ ก็มาดูเอ่อ เอ่อท้องท้องนานะท้องนานะครับท้องนา ถ้าเกิดว่าเราไม่ปลูกอะไรมันก็จะแห้งแล้งแบบนี้นะครับแห้งแล้งแบบนี้ ดูเหมือนมัน ดูเหมือนมันไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยนะครับท้องนานะดูดินะครับ ดูแบบแห้งแล้งแห้งแล้งนะครับ ผมก็ตัดหญ้าไปแล้วนะครับตัดหญ้าให้มัน ให้มันไปรอบนึงนะครับ ไม่งั้นมันก็จะรกกว่านี้นะครับ ถ้าไม่ตัดก็จะรกกว่านี้ตัดหญ้าไปรอบนึงให้มันดูโล่งๆนะครับ นะครับ ก็ปีหนึ่งก็ทำครั้งเดียวนะครับนานะครับมันเป็นนาปีนะครับเป็นนาปี ก็อีกไม่นานนี้ก็จะได้ทำแล้วก็ประมาณเดือน พฤษภามิถุนายนนี้เขาก็จะเริ่มหว่านกล้าแล้วนะครับ ฝนตกเยอะๆนะหว่านกล้า หว่านกล้าปักดำกล้านะครับหว่านกล้าแล้วก็อีกเดือน อีกช่วง มิถุนากรกฎาเนี่ยเขาก็จะเริ่มดำนาดำนาแล้วนะครับเริ่มดำนานะครับดำนาก็จะได้ปลูกข้าว ก็จะไปเก็บเกี่ยวอีกทีก็นู่นแหละครับสิ้นปีพฤศจิกาธันวาอะไรมันวนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้แหละครับ มันเป็นนาปีนะครับก็ปีหนึ่งก็ทำครั้งเดียวนะครับเพราะว่า อย่างบ้านนอกบ้านนาเราเนี่ยมัน มันไม่มีน้ำนะครับมันต้องพึ่งพึ่งกับฝนฟ้าอากาศ พึ่งฟ้าพึ่งฝนนะพึ่งฟ้าพึ่งฝนแล้วก็มันจะกำหนดเองไม่ได้ มันไม่เหมือนกับคนที่ แถวภาคกลางอ่ะที่เขามีน้ำเจ้าพระยามีอะไรน้ำ แม่น้ำสายหลักสายใหญ่อะที่เขาจะใช้น้ำแบบเต็มที่อ่ะครับ ปีหนึ่งปลูกนาสามรอบอย่างเงี้ยนะโอ้โห สามเดือนเกี่ยวสามเดือนเกี่ยวเงี้ยโอ้โหอย่างนั้นนี่สุดยอดเลยนะครับเป็น ก็ท้องนาเขาก็กว้างนะเป็น ยี่สิบไร่ห้าสิบไร่ร้อยไร่อย่างเงี้ยนะครับอย่างนั้นนี่ก็มีโอกาสที่จะจะร่ำจะรวยมีเงินมีทองอยู่นะครับร่ำจะรวยอยู่ แต่เขาทำเยอะก็ทุนก็เยอะเหมือนกันแหละ ก็ได้ข่าวก็ช่วงนี้ก็ราคาข้าวก็ตกต่ำอยู่เหมือนกันนะครับก็ โอกาสจะได้ก็มีโอกาสจะขาดทุนก็มีนะมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะก็ห้าสิบห้าสิบนะก็จะว่าดีก็ยังไงอะ ถ้าได้ก็ได้เยอะถ้าขาดทุนก็ขาดเยอะอย่างเงี้ยนะครับ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าชาวนาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้อง เขาซื้อเท่าไหร่ก็ต้องขายเท่านั้นอ่ะมันกำหนดราคาเองไม่ได้นะครับ อย่างนี้แหละมันก็เหมือนกับชาวข้าวโพดชาวมันสำปะหลังและทุกอย่างนะครับ ก็ต้องพึ่ง ต้องพึ่ง พึ่งลงพึ่งตลาดนะครับพึ่งลงมันลง ลงสีข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะให้เท่าไหร่แล้วก็ เอ่อ เอ่อแล้วแต่เขานะแล้วแต่เขาเราก็ปลูกไปนะครับปลูกไปนะครับ แต่เราก็พยายามที่จะ ปลูกให้มันแบบว่ายังไงอะ หลายๆอย่างปลูกหลายๆอย่างนะครับปลูกหลายๆอย่างนะครับถ้าปลูกอย่างเดียวมันก็ถ้าขาดทุนไปเลยมันก็ จบเลยนะครับถ้าเราปลูกหลายอย่างมันก็เออมันจะได้หลายๆทางก็มันก็ เอ่อ มันก็จะค้ำกันไปนะค้ำกันไปนะครับค้ำกันไปมันก็จะได้ไม่ได้ขาดทุนไปอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ขาดทุนอย่างเดียวนะครับ อย่างช่วงนี้ก็ เดี๋ยวก็ต้องรอนะครับรอให้ฝนรอให้ฝนตกให้น้ำดีนะครับให้น้ำดีอีกสักนิดนึงก็จะได้ ปลูกข้าวนะครับจะได้ปลูกข้าว ครับ ก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศที่อื่นเป็นยังไงนะแถว จังหวัดอื่นนะครับ ไม่รู้ว่าฝนฟ้าเป็นยังไงนะครับ แต่ทางผมนี่ทางลำพูนนี่ก็โอเคแล้วนะครับ โอเคคือมันยังไงอะ โอเคคือฝน ฝนกำลังจะมาอย่างนี้นะฝนกำลังจะมาครับก็โอเคนะครับ ก็ชาวสวนลำไยที่ ที่อยู่บนดอยนะที่ว่าไม่มีน้ำใส่ลำไยอ่ะมันก็จะ ต้นลำไยมันก็จะได้กินน้ำในช่วงนี้นะครับช่วงที่ฝน ฝนตกนี้เพราะว่าช่วงนี้ลำไยมันกำลังออกออกเมล็ดนะครับออกออกเม็ด ออกลูกออกลูกอ่ะออกลูกลูกพูดผิดครับ ลำไยออกลูกมันก็จะประมาณไม้ขีดไฟแหละลูกมันอะประมาณหรือเล็กกว่านั้นนะมันกำลังประมาณเนี้ย ก็ช่วงนี้ก็ต้องการน้ำนะครับลำไยนะลำไยก็ต้องการน้ำ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันจะแล้งช่วงนี้ร้อนเกินไปลำไยมันก็มีโอกาสที่จะร่วงนะครับก็จะร่วงเพราะว่าขั้วมันขั้วมันจะแห้งนะครับขั้วมันจะแห้งมันจะร่วง ร่วงมันก็จะขาดทุน มันก็ผิดหวังแล้วลำไยก็ผิดหวังอีก นะครับปลูกข้าวโพดก็ผิดหวังโอ้โหขายหมดนะครับอย่างเงี้ยนะขายหมดขายทั้งที่ทั้งทุกอย่างอะไรอย่างนั้นนะครับ มันจะไม่เหลือแล้วนะทุกวันนี้ชาวสวนชาวไร่นะครับ ลำบากลำบนกันเหลือเกินนะครับต้องอดทนอดกลั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะ จะทำยังไงนะให้อยู่รอดนะทำยังไงให้อยู่รอดนะก็ต้องคิด หาวิธีนะครับสู้กันไปเนาะนะครับ สู้กันไปเพื่อนๆนะครับเราเป็นเกษตรกรสู้กันไปนะครับคลิปนี้ก็บ่นให้ฟังครับเพื่อนๆก็ครับขอลาไปกับพร้อมกับบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับสวัสดีครับ